สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง กินไปแล้วหนึ่งจาน อร่อยที่สุดกับช่อง EP 1อยู่กับช่องอร่อยนัวนะคะ
มาเด้อตักให้
ผู้บ่าวมาเฮ็ดนางข้าวปุ้นปูสู้กินพู้นน่ะโคงป่ะพี่น้องข้าวปุ้นปูสู้กิน กินกับอีหยังดี กินกับแม่ตู้เฉิม <laughs> สระอู
เออเอาได้สั่นละ
ขนมจีนค่ะพู้นน่ะโอ้พี่น้องมึงดู สนใจก็ทักเลยนะคะ แอบขายของไปนิดนึง
โอ้มันเกิดไปแล้ววะ
โปรวันเกิดถ้าอยากได้ก็ทักมาเลยนะคะ เพราะว่าน่าจะเกิดบ่อยอยู่ <laughs> ขนมจีนห่อละ35 บาทพี่น้องขนาดใหญ่ซื้อไปแล้วก็ใส่หลายๆยานบ่อิ่มเอาอีกกัน
กินรสน้ำแซ่บ
เนาะน้องหยุดแสบคนกำลังตึงกำลังผี
เดี๋ยวจิทาตักให้
นี่พี่น้องมาเบิ้ง
โฆษณา
มันต้องมีชนิดนี้ด้วยนะผักกวางตุ้งลวกใส่กะหล่ำสูตรนัว ใส่ไปเยอะๆเลย ว้าวว้าวว้าวมาขอหน่อยค่ะ
อย่าลืมกะปินะ
มาเลย
เดี๋ยวตักให้
มา
มานี่นี่
<laughs>
โอ
มื้อ้นี้พามาแซบน้ำกันสองช่องเลยแซบที่สามถ้าเบิ้งแซบเสยสูสิเมนูหยังบ่รู้เด้อพี่น้องอุบไว้ก่อน
ยังมาบอกยังมาบอก
เพราะว่ากุ๊กก็ยังบ่รู้คือกันว่าจะเฮ็ดอีหยัง
เราก็ยังงงอยู่
เพราะเสียงต่ำรถนะ
เออมันเลยเสียงต่ำเพราะวันนี้บ่พ้นตำบักหุ่งดอกซองนั่นน่ะ
เพราะเสียงต่ำรถ
แต่โอ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
้
มาเลย พี่น้องเบิ่งดูบัดเนี่ยค่ะขอกะปิและพริกสด
ได้เลย
เกือบ
มาบัดเดี๋ยวพี่น้อง ว่าเกิดมาข่อยกับพ่อเจ้าของนี่แหละกินข้าวปุ้นกินได้กินดีกินแซ่บกินนัว แต่ว่าพี่ว่าคิดไปคิดมาน่ะตอนเฮาผัดเครื่องคือน้องยุทธว่าน่ะเนาะใส่น้ำมันหน่อยเดียวเนี่ยมันจะพอดีฉ่ำนะ
แม่น แต่ต้องใส่หน่อย
พี่น้องเบิ่ง ผักอีตู คือสวนหนึ่ง หอมป้อม สลัดนี่แนวแซ่บเฮาก็ลืมเอาไปกินเนาะเนี่ยเนาะ พี่น้องโอ้โอ้มาหมด ดูบัดเนี่ย ผักบุ้งนาค่ะนี่ พี่หน่วยบ่ได้กินจักอันบ่พี่หน่วย
ฮะ ยัง
หมด กินกับปุ้นเจ้าของเรื่องใส่ตะมือ อ่อนดีนี่เนาะ คิดว่ามันร้อยน้ำเนี่ย ผักบุ้งน้ำหมอก มันกำลังยืดเนี่ยค่ะน้ำบกไม่ไหม เพิ่นไปหาเก็บแม่ค้าไทยบ้านเพิ่นเก็บมา น้อง
ใส่บ่
เนื้อเขาน่ะ
ใส่บ่
<laughs> ซื้อถั่วงอกมาเอาไว้
เข้าไปกินตอนกระปุ้นเบิดบ่
เห็นใจแม่ค้าเพิ่นอยู่ที่เวลาสาวเสริมไปซื้ออหย่างน่ะ คือน้ำกับปุ่นปูตะกี้แม่ค้าเพิ่นเอามาขายหน้ารถตัด เจ้าของรู้ว่าพี่น้องว่าเฮ็ดอีหยังเนี่ย
ยุ่มพัก
ขอผักเพิ่นหลายๆเพิ่นก็มีปริมาณบ่
เพิ่นกันแน่เบิ่งหน้าว่าเด้
เพิ่นก็มีปริมาณต่อถุง แต่เขาก็อยากได้โอเวอร์ผัก ยกเว้นจะไปกินบุฟเฟ่ต์ในงานน้ำงานอนุสาวรีย์ เนาะ ปลาคนหนึ่งครับ หินดี
อู้ลืมไปโยกแก๊สไปโยกกัน
พี่น้องว่าอย่าง นอกเหนือว่าเหมือนสาวเสริมมาเล่นน้ำกันราชสวนกันกินตะเข่าเนี่ยบ่แม่นเด้อค่ะเบื้องหลังเหมือนสาวเสริมเฮ็ดงานหลายเด้อพี่น้อง
มันโยกแก๊สมายังวะ โยกพี่บอมไปโยกบ่ เอาโคกหินบ่
อ่อนดีเด้ อ่อนดีครับ ผักบุ้งมาอ่อนแล้ว อยากช่วยตำหุ่งเลย
เอาอีปูบ่โยนไปนี่ อีปูใส่นี่ข้าวปุ้น
โยนแหนมป่ามาซะเขาสิโยนมาอีหลีกันเลย
เออเดี๋ยวสิโยนให้
จะได้กินยามไหนบุหาโดนโดน
วาสนาสิบ่ได้กินของเพิ่น เพิ่นเอามาตอนมาฝาก2แพ็ค
หา
แมวกิน
บ้า
แมว2หรือแมว4บุ
หาโลนพ้นไว้คิวแล้วนี่ขายดีไรต้องมีต่อคิวด้วยนี่
เนาะ
กำลังเป็นไว้รอเลยสิ
พี่กี่หนูบอกค่ะ โอ๊ย ใจดีโอ๊ย แม่จะเคยเป็นญาติเนี่ยก็จะกล้าตั้งแหนมป่ะเนี่ยค่ะเนี่ย แหนมปลา สมปลาซะเสริมมักเอิญสมปลาพี่น้อง
สมปลาตาสวด
โอ้สุปลาฟักนั่นล่ะ
สมปลาฟักตัดตอน
อืม
ที่เติมซื้อเล่าน่ะคือแบรนด์เราสมปลาตาสวด
แมนพี่ว่านเว้ากันโทกันกับเราแล้วว่าเจ้าอย่าเปลี่ยนแบรนด์เด้อ
ห้ามเปลี่ยนเด้อสมปลาตาสวดน่ะ
น้องยุทธตั้งให้
คนหลายมันจำได้เนาะ
ใครเป็นภาษาอังกฤษเขาจะบ้างไหนดีน้องยศ
จัก ส้มปลาตาเสือก ท่านเล่น เอาเล่นฟิต
อืม
ไหน
สายยาข่อยคือไหลเลยวะ
อันนี้บางกุ๊กอันนี้บางกุ๊ก
เออ
อันนี้เป็นอยากตำนี่เลยบอกได้อย่างเงี้ย
ตลาดนี่มันยางมาถามเนาะพี่ยุทธส้มปลาตาสวดหมดย่าง
เออ
มื้อนี้เขารีวิวในเพจเขาคุณเด้อ
ลงและบ่
อืม
มาซื้อกันเยอะๆนะคะ
นะ ให้บ้านก่อยกระตั้งน้ำเจ้าไปตรงไหนในอินบ็อก
แมน
เอามาว่าอ้างก่อนเยอะ ส้มปลาส้มหมู
ผู้คนได้รับแล้วเพิ่นก็ inbox มาบอก
เดี๋ยว ต่อไปเจอเนี่ย ส้มเนื้อหัวตัวแน่แล้วพี่น้องเดี๋ยว <laughs> เอาพี่วันเราหมักเนื้อเนาะ
แล้วสิเฮ็ดสมหมูล่ะแล้วสิกินจุเบิดก่อนนะ
แล้วบ่มักขนมอาหารแล้วมักกินแบบ
มื้อใดก็เรากินจุแล้วท้องเสียแล้วเด้ ไอ้บ่แม่นมื้อใดกินซุกนะก้อยซุกนะ ย่างเนื้อว่าซั่นนะ
เข้าใจแล้วเลยพี่น้อง เรียนกันมา3 ปี ธาตุขันธ์ของแต่ละคนเนี่ยบ่คือกัน คือหมอเนี่ยเขาได้กินเนื้อเนี่ยเขาแม่นเขาเนี่ย เขาจะอิ่มสิเต็ม สิมีแห้งนะ อย่างอื่นเราก็กินได้จ้ะ แล้วว่าพี่ไซส์แล้วน่ะกินข้าวก็นี่อีก ลุงน่ะ
ได้ใช่
เลี้ยงก็มีอยู่หน้าบ้านเลย
อ๋อ พี่น้องอยากสน
ตำเจ้าก็เดี๋ยวแซ่บ
อืม
ลวกผักก็มีนะ
อ้าวแซ่บ เป็นยังคือบ่แก่ตีขามาเลย ยังสิมีต่ออีกเด้อเนี่ยพี่น้องจักหน่อย กินอ้อมปูอิ่มเรียบร้อย สิพาพี่น้องกินแหนมอีก
มื้อนี้มีแต่เมนูปูกับปลาแล้ว
รู้สึกมักย่องบ่เนาะ มีแหนมมาฝากเลยต้องมีแนวแก้มมาฝากเออ <laughs> ถนนมาได้หัวก็แตกแล้ว
แนวแก้มกับฮันนี่เห็นบ่สีแดง
น้ำมันปืนนี่ปะ
ของมัก
แซ่บครับพี่น้องนี่แหละเราเสริมกินเส้นกับปุ้นเจ้าของน่ะมันต้องกินคือจังเขาเอิ้นอย่างกันน่ะอหย่างก็ที่เขากินตั้งแต่สปาเกตตี้ป่ะจ้าเนี่ย แบบนี้เลย นี่ มาหากันดูๆกำลังจะมีโปรเจกต์ใหญ่อยู่แล้วพี่น้องเนาะ น่าจะถ้ามันเป็นไปตามคาดก็ 2569 เจอกันแน่กับป่าช้านาหลอนของเรา <laughs> ให้พี่หนุ่ยมีทุนพี่หนุ่ยเจ้าเก็บเงินไปหลายๆถ้าขายสมปลาน่ะ ที่ก็ไม่ได้เศร้า
เออเดี๋ยวจัดให้
ขายลาบขายก้อยขายอาหารอีสานตำบักหุ่ง ดิวไปหมดเลย สูตรน้ำปลาแดกสูตรหมูสูตรแหนมเขามีหมดเลย ย้ำนี่ก็ไปเอาหอยปังหอยปังหอยโข่งมาอ้อม พื้นที่เขากับสิบพออยู่บ่นั่นเนาะจากร้อยโต๊ะเนี่ย
ร้อยโต๊ะเลยบ่
เขารับทัวร์พร้อม
หมายถึงทั่วสิลงเขามันบ่เนี่ย
บ่เอาทัวร์แล้วพี่น้องแล้ว เอาแต่หัวร้านอาหาร แซ่บ อยากมาโดน ผักกวางตุ้งกับอันนี้อีกใส่น้ำปูนะคะมันต้องแซ่บ ผักกันจ่องกับแซ่บอยู่นี่เนาะ
แม่นน้ำมันลวก กะหล่ำลวกมันน่ะ
นะก็อยากนะ
ตอนไปแวะซื้อลูกชิ้นน่ะเห็นอยู่เด้ เห็นอยู่แต่ว่าหัก ที่จังได๋ก็จะคอยบ่ซื้อมาสิเด้
อันไหนผักกันจองบ่
แม่น
ผักกันจ่องที่นั้นผู้เดียวมาน้องหยุดออกมาบ่ไม่เตี่ยมาบ่อ่อนๆน่ะ
แม่นบ่
เฮ้อไผ่
จำบ่ได้
อยู่ไส
อ่อนๆสีชมพูน่ะผู้เดียวมาพี่หนุ่ย
มื้อใด
ถ้าโดนๆผู้นั้นมันคืออ่อนหยวดน้ำน่ะ
โอ้ บ่บอกแต่ปีที่ยานี่
มัน2 ปีที่แล้วมันบ่
เงือดเด้
ไปซื้อมาว่ะ ไม่เตี่ยนะ เนาะ แล้วก็จ่องสีชมพู เอ้ยบอกพี่อันนี้เพชรเพชรพี่น้อง เขาเสริมกินเข้าไปยู่แล้ว แต่หอม เห็นแล้วก็อยากกินกับข้าวขาหมู มื้อหน้าสิปิ้งป่นอยู่ปู่ สอนมันเพิ่น
ปิ้งอันนั้นล่ะป่นตำป่นก็จังเขาตำมัน แมงอันนั้นเนาะ
เหมือนว่าตอนนึงน่ะ
เด็ดขามันออก
เคยติดตามน้องยุทธตอนนี้ยังไม่รู้จักกันน่ะ เหมือนกี้ปูนี่ล่ะ
เขาชื่ออยู่
แม่นบ่
ที่แรกๆบ่น้องยุทธอยู่โฮมไม้นะกกสะแบงอย่างนี้ล่ะ ไปสิแม่นยุทธตูบมันล่ะ ปิ้งปูเงินรู้จักกันแล้วสะดอกตอนนั้นยังไม่รู้นะ พี่เหนือเมื่อหนาวหาเวลาเป็นคนมันแสงหนาเจ้าเนาะ
อยู่แถวนั้นเลย
หนาเจ้าล่ะ
เออได้ตัว
ขนม
มันเกี่ยวเขาแล้วก็เนาะ
แต่ว่าหือน้ำแกงถ่วมเครือมันตายมันบุหลับพี่เนี่ย
ทั้งของสูงอยู่ว่าขอให้มัน
บอกคนเราไปจะ
น้ำอะไรครับ
พอแหละพี่น้อง หิวก็กินอีกอ่ะ อันนี้ ส้มปลาตาโร่นะคะ
ตา
เอาบ่ โอ้ คอยลืมฮอตแบนเจ้าบ่ได้พี่หนุ่ย ส้มปลาตาสวดจ้าพี่น้อง แพ็คหนึ่ง เดี๋ยวให้เราไปตอบลิงก์เอาเองเด้อพี่น้องด้าเนี่ยเราเสริมลงคลิปนี้ไปเดี๋ยวให้เราไปวางลิงก์ไว้ซ่องแซบเสยสูบ่แม่น AI แล้วค่ะแล้วก็บ่แม่นมิตรสามีบ่แม่นมิตร เขาไปกดรถค่ะเขาไปหาซ่องเราได้เลยแล้วก็ inbox เอาไปเลยพี่น้องท่านใดที่สน ส้มปลา ในซองเราเสริมจะเอิญว่าโคตรแซ่บนะคะนั่นแหละส่วนหลายซองเราเสริมใส่ตะโคตรแซ่บมันแซ่บถึงใส่บุ๊ค่ะมันแซ่บถึงใส่แต่ละอย่างที่เขากินน่ะ ก็เลยใส่ไปเลยเนาะค่ะ เอาสิพอละค่ะสำหรับคลิปนี้กะขอบคุณน้องยศหลายๆไม่เฮ็ดน้ำยาปูสู้กินค่ะซื้อผักซื้อหญ้าเฮานี่แหละเฮ็ดเครื่องเฮ็ดของหิวก็กินอีก เสาอันยังก็เลยยังบ่หิวก็ยังบ่กินเนาะค่ะจังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ เสมหักพี่น้องเด้อค่ะ